คลาย ฉายามัทลมพสุธา ฉลาดชอบวิเคราะห์นักวางแผน อาวุธมัดอันหนักหน่วง ฟิโอนาฉายาผู้บังคับใช้วิญญาณแห่งตุ๊กตา คุณหนูผู้เก็บตัวไม่ไว้ใจใคร อาวุธตุ๊กตากระต่ายจอมโหด คริส ฉายาโยโย่อัศนีบาสถานโลกัน สนุกสนานเฮฮา คลั่งไคล้ฮิปฮอปและกีฬาเอ็กซ์ตรีม อาวุธลูกดิ่งโยโย่ เทียน ฉายาวิหกเพลิงเหินเวหา สาวน้อยผู้สดใสร่าเริง อาวุธพัดจีนเรียกวิญญาณ ริวเซอิ ฉายานินจาร่างเงาสังหาร ฉลาดนินจาผู้ลึกลับ อาวุธดาวกระจายและดาบอันคมกริบ ฮิคารุ ฉายาสมุไรสวยสังหาร เข้มแข็งเชื่อมั่นในตัวเอง อาวุธดาบสมุไรไฟฟ้า เอเชีย ฉายาไซบอร์กสาวแห่งโลกอนาคต หญิงสาวผู้อ่อนไหวต้องการคนปกป้อง อาวุธลำแสงอิเล็กตรอน เรอิจิน ฉายามนุษย์คลังแสง หนุ่มใจร้อนแต่มีจุดอ่อนเรื่องผู้หญิง อาวุธปืนไฟและคลังแสงปืนกล โครฉายาหมาป่าวายุพิฆาต รักการต่อสู้มีความมุ่งมั่นอันแรงกล้า อาวุธมัดเทพหมาป่าวายุ คังฉายาพยัคฆ์อัคคีพิฆาต สุภาพบุรุษผู้รักความยุติธรรม อาวุธเท้าเทพพยัคฆ์อัคคี